อดีตหอกอาแจ็คยันเอริค เทนฮากกลับถิ่นเป็นไปได้ เคนเนต เปเรสอดีตศูนย์หน้าของอาแจ็คยืนยันว่าไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้หากเอริค เทนฮากจะกลับไปคุมยักษ์ใหญ่แห่งอัมสเตอร์ดัมอีกครั้ง เอริค เทนฮากเริ่มต้นงานคุมทีมปีศาจแดงในฤดูกาลแรกได้อย่างยอดเยี่ยมหลังพาทีมจบอันดับ 3 พร้อมคว้าแชมป์คาราบาวคัพ ส่วนในฤดูกาลนี้นะครับทัพปีศาจแดงออกสตาร์ทได้แบบหมดสภาพจากฤดูกาลก่อน คว้าชัยชนะได้เพียงแค่ 3 นัดจาก 7 เกมแรกของศึกพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ พร้อมจมโบยในกลุ่ม A ยังหาชัยชนะแรกของพวกเขาไม่เจอในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ด้วยฟอร์มการเล่นและผลงานของทีมที่ตกต่ำในตอนนี้นะครับก็เริ่มมีข่าวหนาหูถึงการปลดผู้จัดการทีมรายนี้ออกจากตำแหน่งซึ่งสอดคล้องกับสถานการณ์ที่อัมสเตอร์ดัมในตอนนี้ที่อาแจ็คเอง ก็มีการเรียกร้องให้พาตัวอดีตบอสใหญ่ของพวกเขากลับมาคุมทีมหากเขาสอบตกกับปีศาจแดง ลองนึกภาพหากเอริค เทนฮากโดนไล่ออกสิมันจะเป็นเรื่องที่บ้าแค่ไหนสำหรับอาแจ็คในการดึงเขากลับไปคุมทีมอีกครั้งเปเรสกล่าว ดาวเตะทีมชาติเดนมาร์กนะครับเคยลงค้าแข้งให้กับอาแจ็คและก็คว้าแชมป์ภายใต้การคุมทีมของเอริค เทนฮากสมัยยังเป็นผู้ช่วยให้กับทางสตีฟแมคคาเรนในตอนที่ทั้งคู่ยังอยู่กับทเวนเต้ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทราบความจริงในเรื่องนี้ดีว่ามันเป็นเรื่องยากนะครับที่ทุกๆอย่างมันจะออกมาดีโดยเขาได้กล่าวเสริมไว้ว่าดังนั้นมันไม่ใช่ความคิดที่บ้าบอใช่ไหม แฟรงค์หวั่นใจลาสมุทฮอยลูนฟอร์มดุ โทมัสแฟรงค์นายใหญ่ของเบรนท์ฟอร์ดออกมายอมรับเป็นกังวลกับฟอร์มการเล่นของลาสมุทฮอยลูนกองหน้าดาวรุ่งของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ทั้งสองทีมเต็มลงสนามพบกันในเกมวันเสาร์นี้ที่โอลด์แทฟฟอร์ดซึ่งลาสมุทฮอยลูนก็เพิ่งยิงคนเดียว2ประตูในเกมที่พ่ายต่อกาลาตาสลาย 2-3 ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนัดกลางสัปดาห์ โทมัสแฟรงค์ได้กล่าวว่าเขากำลังยิงประตูได้เรื่อยๆนะผมรู้ว่าเขาจะไม่เล่นให้กับเบรนท์ฟอร์ดแต่ผมเป็นคนเดนิสและผมก็มีความสุขนะครับที่นักเตะเดนิสย้ายมาแล้วไปได้สวยด้วย ผมต้องบอกว่าสำหรับเขาแล้วเกมกับกาลาตาสลายคือฟอร์มการเล่นอันน่าประทับใจยิ่งยิงประตูสวยๆได้2ลูกดูเหมือนว่าเขากำลังเข้าที่เข้าทางแล้วแต่ก็หวังว่าเราจะสามารถทำให้เขาเงียบได้ในเกมวันเสาร์นี้นี่คือเป้าหมายเราจำเป็นต้องตระหนักว่าอย่าให้เขามีพื้นที่ว่างให้วิ่งมากจนเกินไปเขารวดเร็วเขาเก่งในจังหวะเวลาการวิ่งเราจำเป็นต้องมองสถานการณ์ตั้งแต่เนิ่นๆพยายามหยุดบอลที่ส่งไปเขาแน่นอนว่านั่นคือพื้นที่สำคัญสำหรับเรา เทนฮากย้ำอีกรอบซานโชยังไร้กำหนดคัมแบ็กผี เอริค เทนฮากออกมายอมรับแล้วนะครับว่าเจดอนซานโชจะยังไม่ได้ลงเล่นให้กับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก่อนเกมพรีเมียร์ลีกที่ต้องดวลกับเบรนท์ฟอร์ดสุดสัปดาห์นี้ ด้วยสถานการณ์ของซานโชกับเอริค เทนฮากยังไม่มีทีท่าว่าจะคลี่คลายนะครับหลังแนวรุกทีมชาติอังกฤษปัดขอโทษผู้เป็นกุนซือจากการตอบโต้ผ่านโซเชียลมีเดียแม้ว่าเจ้าตัวลบทวิตดังกล่าวไปแล้วก็ตาม ซานโชถูกตัดออกจากทีมและโดนสโมสรสั่งห้ามไม่ให้ใช้สิ่งอำนวยความสะดวกของทีมชุดใหญ่อีกด้วยผมต้องขอโทษด้วยแต่ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงกับเจดอนซานโชเทนฮากกล่าว เขายังไม่พร้อมเป็นตัวเลือกไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของทีมเพราะฉะนั้นนะครับผมจึงไม่มีความคิดเห็นใดๆเกี่ยวกับเรื่องนี้มีข่าวลือว่าดาวเตะในวัย 23 ปีเริ่มพิจารณาถึงการย้ายทีม ในช่วงตลาดซื้อขายเดือนมกราคมที่จะถึงนี้แล้วนะครับโดยมีโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับสโมสรเก่าเป็นจุดหมายปลายทางของเขา สรุปข่าวมีเพียงเท่านี้ถ้าชอบฝากกดไลค์ถ้าใช่ฝากกดติดตาม Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ